สวัสดีครับวันนี้วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ก็อัปเดตครับก่อนที่จะไปดูการสแกนหุ้น เราก็ดูการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็การใส่ indicator นะครับคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ราคาตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา บ่ายสามโมงนะครับใกล้จะสี่โมงนะครับ SET ก็ยังคงบวกนะครับ วันนี้ SET เป็นวันแรกที่บวกมานะครับ บวกไป สามจุดแปดเจ็ด นะครับ ราคาอื่นๆก็อัปเดตกันหน่อยนะครับ ก็มีราคาทองก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็มี ดับเบิลยู ที ไอ กับ Brent Spot ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ค่าเงินก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่เจ็ด นะครับ ก็เป็นราคาลักษณะกลางๆนะครับ ถึง sideway up นะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ ตามปกติของเราก็เข้ามาที่ My Scanner นะครับ เข้ามาที่ My Scanner แล้วก็เลือก High Risk High Return ในที่เราตั้งชื่อเอาไว้ว่า แล้วก็เข้าไปดูในการตั้งค่าของเขานะครับว่าก็คือตรงที่เป็นรูปดินสอนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ตามนี้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าก็คือจะมีตั้งค่าของตลาดนะครับ ก็เลือก สอง ตัวนะครับ เราก็เลือกราคาตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า สตางค์ขึ้นไปถึง หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็volume ตั้งแต่ หนึ่งแสน ขึ้นไปถึง หนึ่ง billion นะครับ แล้วก็เลือกการซื้อ เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope เป็นแบบ bullish นะครับ สิบสอง ยี่สิบหก เก้า วันนะครับ แล้วก็กด save แล้วกด run screen ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณราคาของพวกนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นเป็นฝั่งซื้อนะครับ ขึ้นไปด้านบวกนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะเป็นดังที่เห็นแล้วก็มีโอกาสที่จะเราทำกำไรได้นะครับ หลังจากตรงนี้เราก็จะใส่ indicator ทั่วไปนะครับ ก็คือว่าใส่ indicator เราก็เลือกมาจากตรงนี้นะครับ ตัวที่เป็นลักษณะสายฟ้านะครับ ตัวนี้นะฮะก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่ Favorite ที่เราตั้งค่าไว้ก็จะมี Bollinger Band ตัวนี้จากตัวนี้นะครับ AQUA AQUA นี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ส่วนจะขึ้นไปที่เท่าไหร่หรือต่ำไปที่เท่าไหร่ เราต้องใส่ตัวที่เป็น Indicator Linear Regression นะครับ เพื่อจะดูว่าจังหวะกันจะไปขึ้นสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ จังหวะต่ำสุดที่เท่าไหร่ จะเก็งกำไรยังไงนะครับ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็นตัว volume ของนักทุนต่างประเทศนะครับ เพื่อที่ชัดว่านักทุนต่างประเทศเข้านักทุนชาวไทยออกยังไงนะครับ นี้ตัวนี้ก็เป็น เอ็ม เอ ซี ดี ซึ่งเป็น จังหวะซื้อนะครับ แล้วก็เราจะใส่เส้น สองร้อย วันก็คือ moving average นะครับ ที่เป็นสำคัญนะครับแล้วก็เข้าไปแก้ไขใส่เปลี่ยนจาก ห้า เป็น สองร้อย วันนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ ง่ายในการรับชม ก็จะเห็นว่าตัว AQUA นี้นะครับ ก็ลักษณะก็คือจังหวะของเขายังคงเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าราคานั้นอยู่เกินเกินกลางของ Bollinger Band แล้วก็เกินกึ่งกลางของ Linear Regression แล้วก็อยู่เหนือเส้น สองร้อย วันนะครับ จังหวะก็คือ volume ของนักทุนภายในประเทศนั้นไม่ยังไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่ามีนักทุนของต่างประเทศยังคงเข้าอยู่นะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนสุดของตัว Linear Regression ก็คือราคาที่ ศูนย์จุดหกสอง หรือ ศูนย์จุดหกสาม นะครับ เป็นตัวกำไรสูงสุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ เดิมทีที่ราคาเขาขึ้นมานะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปวันพรุ่งนี้ก็น่าจะไปที่ ศูนย์จุดหกสอง ศูนย์จุดหกสาม ได้นะครับ ก็เป็นการทำกำไรสั้นๆนะครับ เพราะว่าจังหวะเขา sideway down นะครับของตัว AQUA นี้นะครับ เราต้องไปดูว่าจะสามารถขึ้นไปได้อีกหรือเปล่า เราต้องดูที่ time frame week นะครับ จังหวะของ time frame week ก็ยังคง sideway up นะครับ ก็มีโอกาสและราคายืนเหนือเส้น สองร้อย วันก็ยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่จุดสูงสุดของเขาคือตรงราคา ศูนย์จุดห้า นะครับสำหรับ time frame week ก็บอกไว้เช่นนั้นนะครับ ก็ราคาของ AQUA ก็จะขึ้นไปได้อีกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น time frame day มันจะบอกว่าสูงสุดแค่ประมาณ ศูนย์จุดหกสาม นะครับก็ก็ท่านก็ต้องรอดูนะครับ แล้วแต่ท่านนักลงทุนจะวางแผนยังไงนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าทำกำไรระยะสั้นๆ ก็อยู่ ศูนย์จุดหกสาม สำหรับ AQUA ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถัดมาก็ดู JCK นะครับ JCK ตอนนี้ก็อยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วันนะครับ เราก็ประเมินได้ราคาได้ว่าประเมินค่าตอนนี้ก็คือขึ้นไปสูงที่สุดของเขาแล้วนะครับ ก็คือตัว linear regression ด้านบนนี้นะครับก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าจุดสูงสุดของเขา แต่ว่าถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยก็จะมีvolume เข้านะครับ แล้วก็volume นักทุนต่างประเทศก็เข้าเล็กน้อยนะครับ แม้ว่ามี MACD นั้นอยู่ในโซนที่ซื้อนะครับ ประเด็นก็คือถ้าเราไปดูที่ time frame week นะครับ ที่ time frame week เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ถึงจะ sideway ขึ้นไปได้นะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าดูจากเครื่องมือต่างๆ ก็ยังคงบอกว่ายังจะต้องลงได้อีกนะครับ ค่อยๆ sideway ลงมาด้านข้าง เพราะว่าตัวนี้อยู่ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วัน ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วัน แล้วก็มีแนวโน้ม sideway down ก็ถือว่าตัวนี้ยังคงมีโอกาสลงได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่แนะนำให้ถือเข้าไปไว้ในพอร์ตนะครับสำหรับตัว JCK นะครับถ้าดูจากตำแหน่งก็น่าจะเป็นจังหวะสูงสุดที่ทำกำไรให้สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ประเด็นก็คือว่าคงถ้าจะทำกำไรได้อีกเขาจะต้อง sideway ไปด้านข้าง แล้วก็ราคาก็ค่อยๆมาเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ อันนี้เราก็พิจารณาดูสั้นๆ แล้วกันนะครับ อย่าอย่าถือนานนะครับ เพราะว่าจังหวะเขา sideway down จังหวะ sideway down ลงมา ก็ถ้าเกิดท่านไม่ชำนาญก็ไม่ควรจะเข้านะครับ หรือถ้าเข้าไปแล้วก็ควรขายทำกำไรซะนะครับ ถัดมาตัว B นะครับ วันนี้ก็มีการย่อตัวลงมาตัว B ก็ย่อตัวก็ประเด็นก็คือว่าจังหวะของเขาถ้าเป็น time frame day นี้ ถ้าเป็น time frame day นี้เขาก็เหมือนกับจะ side ออกด้านข้างนะครับ ก็อยากจะให้ side ออกเอออกด้านข้างมาแบบนี้นะครับ แต่ประเด็นคืออถ้าเราดูก็จะเห็นว่ามี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal เยอะนะครับ มีปริมาณการซื้อทางฝั่งบวกเยอะ มี volume เข้านะครับ มี volume เข้า ก็หมายว่าราคานั้นก็จะค่อยๆ sideway ออกมาด้านข้างนะครับ ถึง sideway down ลงมานะครับ แต่ถ้าเราดู time frame week นะครับ ก็จะบอกว่าราคากำลังตีกลับขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับว่ากำลังราคากำลังจะตีกลับขึ้นไป ถ้าเกิดสามารถขึ้นไปชนเส้น Signal ไอ้เส้น Bollinger Band ได้ก็จะสามารถ sideway กลับขึ้นไปได้ ก็จะเปลี่ยนทิศทางของตัวตัวที่เป็น time frame day นี่นะแล้วตัวนี้ก็คือยืนเหนือเส้นสองร้อยวันด้วยนะครับ เราต้องดูอาศัยจังหวะนี้ดูไปสักระยะหนึ่งนะครับว่าเขายังสามารถที่จะ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ sideway ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เขามีแท่งเทียนที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างแต่เป็นสีแดง ตัวนี้ก็หมายความว่าราคาในวันถัดไปก็จะอาจจะมีโดดขึ้นด้านข้าง หรือ sideway ออกด้านข้าง ประเด็นก็น่าจะเป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway เพื่อปรับทิศทางนะครับ sideway ออกด้านข้างไป sideway ออกด้านข้างไปเรื่อยๆนะครับ ถึง sideway up ขึ้นไป เพื่อปรับทิศทางของ linear regression ให้ขึ้นไปนะครับสำหรับตัว B นะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบในคลิปก่อนหน้านะครับ ตัว B ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสาม หรือว่ากลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้า ในคลิปที่ก่อนหน้าของวันนี้นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับ เค ดับเบิลยู โอ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะให้เข้าซื้อนะครับ เนื่องจากว่าจังหวะก็คือดีดกลับขึ้นไป เขาก็ sideway ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังพยายามยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ถัดมาก็จะยืนเหนือกึ่งกลาง Linear Regression แล้วก็จะ sideway มาที่จุดสูงสุดก็คือ ศูนย์จุดหกห้า นะครับหรือ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเป็นแนวโน้มเนื่องจากว่ามีแนวโน้มฝั่งซื้อของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มี volume หนาแน่นนะครับเข้ามาเยอะเลย ตัวนี้ก็เป็นการบ่งบอกเรียกเรียกชาวเม่าทั้งหลายเข้ามาให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ ตัว เค ดับเบิลยู โอ แอล นี้กำลังจะ rebound กลับขึ้นไปแล้วนะ ถ้าทุกคนเห็นก็เข้ามาซะ พอเข้ามาเสร็จราคามันก็จะค่อยๆ sideway ออกไปด้านข้างก่อน เพราะว่าตอนนี้จังหวะของแท่งเทียนก็เป็นแนวนี้นะก็คือมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นราคาในวันถัดมาก็จะอยู่ด้านข้างครับ ก็จะออกมาด้านข้างนะครับ ก็พยายามที่จะขึ้นไปเหนือเส้นเส้น Bollinger Band ตรงกึ่งกลาง เพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ก็อยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวัน ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปชนที่สองร้อยวัน แล้วก็ดีดกลับลงมาอีกรอบหนึ่งสำหรับตัว K W L O K W L นะครับ ก็ลักษณะก็จริงๆก็คือว่า มันปันพ้นจุดต่ำสุดมาแล้วนะเพราะนั้นก็ค่อยๆจะ sideway ขึ้นไปด้านบนจำได้ไหมครับว่าวงจรชีวิตหุ้นนะครับ คือเขามีขึ้นสูงสุดเขาลงต่ำสุด เขาก็จะทำกำลังดีดตัวขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็คือจังหวะตรงนี้นะครับ ก็คือลงมาต่ำสุดเขาก็จะเปลี่ยนขึ้นไป ฉะนั้นท่านก็เข้าตรงนี้ แล้วก็ถือรอให้มันไปถึงจังหวะสูงสุดของเขานะครับ ก่อนที่จะขายทิ้งตรงนี้เพื่อทำกำไรตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะเข้าใจหรือเปล่า ตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุด จุดห้าหก นะครับ แล้วจุดที่ทำกำไรขึ้นไปก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่ง จุดทำกำไร ถัดมานะครับตัว ซี จี ดี นะครับ ซี จี ดี ก็ มี power เข้ามาเยอะเลยนะครับ มีกำลังซื้อมี volume เข้ามานะครับ ภายในประเทศนั้น สอง วันติดนะครับ แสดงว่าต้องมีข่าวดีก็คือว่าเขามี หุ้นกู้เข้ามานะครับ ก็เลยทำให้ราคานะพุ่งกระฉูดขึ้นมา แล้วชนเลยเส้นสองร้อยวันด้วยนะครับ ตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสี่เก้า นี่นะครับ เมื่อสามารถเลยเส้นสองร้อยวันมาได้นะครับ ราคาก็ยังคงมีโอกาสที่ sideway ต่อไปก็คืออถึงมี upside ขึ้นไปนะครับ ก็คือว่าแท่งเทียนก็มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างหมายความว่าในวันถัดไป ก็มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไป แบบนี้นะครับน่าจะพุ่งขึ้นสูงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงมี power อยู่นะครับ นี่แหละคือจังหวะของ volume ที่เข้ามานะครับ เขาจะหักล้างหักล้างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ หักล้างแนวของตัว linear regression เดิมทีเขา sideway down นะครับ linear regression แต่ตอนนี้คือเขาเริ่มหักล้างแล้วนะครับ แล้วก็ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้ ก็ถือว่ามี power สุดๆมีกำลังซื้อสุดๆ เราก็ต้องไปดูที่ time frame week นะครับว่าเขาจะไปได้แค่ไหนนะครับ กลับไปดูที่ time frame week ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นกำลังจะหักกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดก็คือราคา ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เรามาถึงจังหวะที่ราคา ศูนย์ ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ราคา ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ หรือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ก็จะบวกขึ้นไปอีก สิบ นะครับ ก็คือ ศูนย์ ตอนนี้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไอ้ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ก็จะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น time frame week ก็ support นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่า support สั้นๆนะครับ เป็นจังหวะสั้นๆ เพราะว่ายังอยู่ห่างกว่าเส้นสองร้อยวันนะครับ เส้นยังอยู่ห่างจากเส้นสองร้อยวันตรงนี้ เมื่อถึงตรงถูกตรงนี้ก็จะมีโอกาสเด้งลงมานะครับ ถ้ามีโอกาสขึ้นไปได้ขนาดนี้ก็จะค่อยๆกลับตัว linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ตัวนี้เราก็ถ้าดู time frame day ก็ยังคงมีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้จังหวะของเขาก็คือว่าจังหวะของเขาก็คือว่ายังไงต้องให้ต่อต้านให้มีราคานั้นสูงกว่าเส้นสองร้อยวันให้ได้ เพราะไม่งั้นนี้ก็จะถ้าเขาโดดลงมาอีกรอบนึงจะยาว จังหวะนี้ก็คือต้องเลยเส้นสองร้อยวันขึ้นไป เพราะนั้นก็ต้องพิสูจน์นะครับใน volume นะครับว่าจะมีโอกาสพอให้ได้ผลักดันขึ้นไปได้หรือเปล่า ซี จี ดี ก็ต้องรอดู เพราะว่าวันนี้เซตบวกนะครับ ก็เลยมีพลังบวกเข้ามานะครับสำหรับ ซี จี ดี ยังไงแล้วก็เอาใจช่วย ซี จี ดี นะครับให้สามารถที่พุ่งทะลุขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาเอากำลังใจช่วยให้ขึ้นไปให้ได้นะครับ ถัดมานะครับ ยู พี เอ ยู พี เอ นี่ก็มีจังหวะขึ้นพร้อมกับตัวคริปโตนะครับ ถ้าเราไปดูดีๆ แล้วก็ไปดูตัวคริปโตนะครับ จังหวะของเขานั้นก็กำลังชนกับเส้นสองร้อยวันนะครับสำหรับตัวตัว ยู พี เอ นะครับ อันนี้ก็เป็น time frame day นะครับ แล้วราคาซื้อนั้นก็อยู่ยืนอยู่เหนือแดนบวกนะครับ ก็มี volume ออกนะครับ แม้ว่า volume ต่างประเทศนั้นเข้านะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าวันถ้า volume ออกราคาก็จะเป็นเหมือนลักษณะของตัวเป็นเป็น doji นะอันนี้ก็เป็น doji พอคว่ำลงมาต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ครับนั้นราคาตอนนี้ก็คือว่าก็ต้องรอจังหวะของราคาหรือราคาของ อี ที อี ที เอช นะครับ Ethereum นะครับ จังหวะทุกตัวก็คือ sideway ออกมาด้านข้าง แล้วถึง sideway down ตอนนี้ก็มี volume เข้ามานิดหน่อย เราก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงดีกับเขา ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดเขาเป็นแท่งเทียนเป็น sideway ออกมาแบบนี้เรื่อยๆครับเกาะกลุ่มเกาะกลุ่มเส้น สองร้อย วันนะก็น่าจะประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับเขาถึงจะแสดงค่าออกมาเด่นชัดว่าจะดีดขึ้น หรือราคาจะดีดลงนะครับ ตรงนี้ก็คือเขาสร้างแนวเส้นเทรดใหม่นะครับกำลังสร้างแนวเทรดเทรดมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับจากที่เราดูก็น่าจะมีโอกาสอีกมาอีกประมาณสักเดือนกว่าๆเพราะฉะนั้นราคา ยู พี เอ ก็น่าจะ sideway ไปด้านข้างแบบนี้ไปอีกนานนะครับ จึงต้องดูตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับใส่ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปดีกว่า จะได้เห็นว่าเขาทำไมถึงต้องไปใช้เวลานานอีกตั้งเดือนหนึ่ง เพราะว่าจังหวะนี้นะตัวที่ว่าจะซื้อหรือจะขายก็คือตัวนี้นะครับถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไปแตะเส้น Signal ก็แสดงว่าจะมีการขึ้นไป แต่ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงห่างจากเส้น Signal แบบนี้แล้ว sideway ด้านข้างตามตามเส้นตามคู่ขนานไปอย่างนี้ราคามันก็จะขนานออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่า ยู พี เอ นี่เราต้องจับตาดูให้ดี จังหวะเขาขึ้นปุ๊บมันจะขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นไปทันที ก็เป็นหุ้นอีกตัวที่ควรจะต้องเก็บใส่ favorite เอาไว้นะครับแล้วก็คอยจับตาดูนะครับ เพราะว่าจังหวะของเขานั้นเขาเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับเขาเป็นจังหวะ sideway up เป็นหุ้นขนาดเล็กที่จังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นแน่นอนถ้าเกิดว่ามีทุนอยู่ตอนนี้ก็ตั้งแนวเทรดแบบนี้นะครับ เส้นเทรดแบบนี้ก็น่าจะลงทุนเข้าไปนะครับน่าจะซื้อที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็รอจังหวะให้เขาดีดขึ้นไป ตอนนี้ก็คือว่าเขาบีบเข้ามาของตัว Bollinger Band นะครับบีบเข้ามาบีบเข้ามาหากันเรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะนี้คือตัดสินใจว่าถ้าเกิดยืนเหนือ Bollinger Band ไปด้านบน มันก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบน แต่ถ้าราคาต่ำกว่าครึ่งตรงกึ่งกลางมันก็ sideway ลงมาด้านล่างและตัวนี้มีมีเปอร์เซ็นต์ที่มัน sideway ทะลุตัวกรอบด้านล่างด้วยนะครับ แต่ถ้าดูโดยรวมมันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะ sideway up ขึ้นไปตามตามราคาของ miner นะครับ ก็มี อี ที อี ที เอช กับ บี ที ซี นะครับเขาก็จะสามารถราคาขึ้นไปได้นะครับ พูดมากๆจะทุกท่านพอจะเข้าใจไหมเอ่ยคิดว่าน่าเข้าใจนะครับ ก็คือเป็นจังหวะที่ทำกำไร ก็หวังว่ามันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับถัดมาอีกตัวนะครับ วันนี้ก็โอกาสดูตัวแม่นะครับของตัว Ever นะครับ ตัวแม่นี้ก็สร้างเส้นแนวเทรดมาเรื่อยๆนะครับเส้นเส้นแนวเทรดมา ตัว Ever ก็มีตัวลูกนะครับที่น่าสนใจก็คือจะเป็นตัว Ever ดับเบิลยู หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู สี่ ผมไม่แน่ใจนะแต่เป็นในก็คือประเด็นก็คือเขาเมื่อไหร่ที่เขาพุ่งขึ้นมานะครับชนเส้น สองร้อย วันตรงนี้นะเส้น สองร้อย วันก็จะมีการดีด แต่ถ้าเกิดสามารถพุ่งพ้นไปได้ ก็จะเปลี่ยนแนวของ linear regression ให้เป็น sideway up ขึ้นไป และทีนี้ราคาของตัวลูกก็พุ่งขึ้นตามนะครับได้กำไรมโหฬารนะครับ แต่ประเด็นตอนนี้คือเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นี้ทำราคา ยืนขนานกับเส้นสัญญาณนะครับเขายังไม่สามารถพุ่งทะลุขึ้นไปชนเส้นสัญญาณได้จังหวะนี้ก็ต้องรออีกประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับฉะนั้นตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเราเข้าตรงนี้นะครับราคาที่เข้าตรงคากึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับทำไมถึงต้องเข้ากึ่งกลาง Bollinger Band เพราะว่าเพราะว่าราคามันบีบเข้ามาหากันนะครับราคา Bollinger Band บีบตัวเข้ามาหากัน ถ้าสมมติว่าตอนนี้ราคามันต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะ sideway ลงมาอย่างนี้ ตัวนี้เราก็รอรับได้ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ถ้าในวันพรุ่งนี้เขาสามารถสู้ราคาและดีดขึ้นไปเหนือด้านบนได้ เขาก็จะพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับที่ราคา ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ตอนนี้ก็คือว่าประเด็นก็คือต้องเราจะแกะยังไงนะครับดูนะครับดูงบยังไงนะครับว่าจะขึ้นหรือจะลงก็คือแน่นอนว่านักทุนต่างประเทศไม่เข้านะครับนักทุนชาวไทยก็ค่อยๆออกเพราะฉะนั้นราคาก็เลยเป็นแบบ sideway มาด้านข้างเป็น doji อย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเป็น doji ก็คืออยู่ในระหว่างการตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นหรือจะพุ่งลงนะครับถ้าพุ่งขึ้นนี่เขาก็จะมีโอกาสตัวลูกขึ้นราคาขึ้นตามลูกตัวนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับ EVER นี่ตัวแม่ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับถ้าเกิดสามารถรักษาระดับแล้วก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ไปได้นะครับแล้วก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Linear Regression พุ่งขึ้นไปด้านบนได้ก็จะไปที่ประมาณชนเส้นสองร้อยวันก็คือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ อันนี้ก็คือเป็นจังหวะที่น่าจะได้กำไรที่สุดครับเป็นจังหวะน่าน่าสนใจที่จะเข้าเสี่ยงทำกำไรครับอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับหุ้นต่ำบาทเล็กๆน้อยๆนะครับทั้งหมดมานี่อ่ามันก็มีหลายตัวที่เราบอกชัดเจนไม่ได้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่เราก็บอกว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดมันลงมามันก็จะเป็นแบบนี้คือเราจะมีทั้งสองทางเลือกให้ท่านเข้าใจแต่ประเด็นคือว่าถ้าเกิดท่านเข้าแล้วลงทุนไปแล้วท่านต้องตัดสินใจอย่างฉับไวเพื่อให้ได้รับกำไรนะครับยังไงก็ฝากให้ท่านระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับเพราะอันนี้เป็นเป็น high risk high return นะครับคือมีความเสี่ยงสูงแต่ก็มีโอกาสได้กำไรอย่างสูงนะครับก็ให้ท่านพิจารณาดูให้ดีนะครับยังไงก็ฝากท่านกดติดตามเพจนี้ไว้นะครับกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วก็ท่านนักลงทุนที่อาทิตย์นี้ยังไม่มีสมาชิกใหม่ก็คือยังไม่มีสมัครสมาชิกใหม่เข้ามาเพราะว่าดูท่าทางคงคงทำกำไรจากการดูคลิปไม่ได้นะครับก็เลยยังไม่มีสมาชิกใหม่เข้ามาแต่ว่าถ้าเกิดท่านสามารถทำกำไรได้ก็ลองสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อบอกให้เราทราบว่าท่านทำกำไรได้เราก็จะมีความชื่นใจเราก็มีกำลังใจในการทำงานออกไปฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ